สวัสดีค่ะ ตานีรัติสายนำทีมนักแสดงร่วมพิธีบวงสรวงละครสิงห์รถบรรทุกเมื่อเช้านี้ บอกเลยว่าจัดเต็มจัดใหญ่จริง ๆ ค่ะ
จัดพิธีบวงสรวงไปแล้วเมื่อเช้านี้สำหรับละครบู๊แอคชั่นสิงห์รถบรรทุกออฟชนะพลมาพร้อมชุดเท่ๆในมาดตำรวจนอกเครื่องแบบ ส่วนเพลงกวิตาพร้อมพิสูจน์ฝีมือบู๊เต็มขั้น รวมด้วยเบนซ์ปุณยาพรต่ายชัชดาพรและเหล่านักแสดงหลายคนที่มาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักค่ะแต่อานัทลาพานิชที่ติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมงานได้ค่ะ งานนี้ทั้งออฟและเพลงรับประกันความสนุกแฟนละครบู๊ห้ามพลาดเลยนะคะ
บู๊แบบหนักหน่อยเต็มตัวหน่อยก็ มันก็สนุกดีครับแล้วก็มีอะไรที่มันค่อนข้างจะตรงกับผม
ของเพลงก็จะเป็นแนวยิงปืนคล้ายๆเป็นลูกสมุนพี่ออฟไปทีนึง
แบลๆหน่อยอะค่ะแล้วก็แบบหวานๆหน่อยเราจะสบายสุดอะเรื่องนี้
เห็นชุดแบบนี้แต่ว่าก็ต้องถือปืนยิงมีบู๊เหมือนกัน
ด้านผู้จัดนิรัติใสกัญจารึกเปิดตัว2ลูกชายเติร์กคหบดีในฐานะผู้จัดหน้าใหม่และเตอร์ระลึกเลิกรับหน้าที่กำกับเต็มตัวในละครเรื่องนี้ค่ะ
เราเปิดประตูเปิดทางให้เขาเดิน
มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมาช่วยคุณพ่อทำงานอย่างเต็มตัว
ไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่าแค่แบบพอมันเป็นกองพ่อเตอร์ก็จะไม่ค่อยพูดแค่นั้นเอง
ติดตามเบื้องหลังสนุกๆของละครสิงห์รถบรรทุกได้ทางข่าวบันเทิงช่วงต่างๆของช่อง7สีนะคะ